วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เบสได้พักค่ะ หลังจากที่กลับมาจากเที่ยวปีใหม่นะคะ บอกเลยว่าทำงานสับมาก และตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ช่วงวันแห่งความรัก สาวโสดแบบเราเนี่ย
งานนี้มีคำตอบ เบสคำสิงห์ลั่นรักอะไรที่ดีที่สุด ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้โพสต์คลิปวิดีโอ ซึ่งเป็นการโฆษณาให้กับทางคิทแคทในเดือนแห่งความรัก โดยเป็นรสสตรอเบอรี่ซึ่งเหมาะสมกับเดือนแห่งความรักแบบสุดๆ ซึ่งสาวเบสวันนี้ก็มากับชุดสีชมพู ซึ่งเข้าธีมมากๆ แถมมาในลุคหวานๆโชว์เซ็กซี่น่ารักหน่อยๆทำเอางานนี้ขโมยหัวใจแฟนคลับและหนุ่มๆไปได้มากมายเลยทีเดียว พร้อมกันนี้สาวเบสก็ได้โชว์ไอศครีม และกินได้อย่างอร็ดอร่อย งานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าแทบวิ่งไปซื้อคิทแคทพิงค์ไม่ทันเลยทีเดียว ก็เพราะมีพรีเซนเตอร์ที่ทั้งสวยทั้งเก่งขนาดนี้ ใครจะไม่ซื้อตามยังไงไหว ซึ่งสาวเบสได้ระบุข้อความประกอบคลิปนี้ว่า รักอะไรที่ดีที่สุด รักตัวเองค่ะ รักตัวเองไปกับคิทแคทพิงค์เขาบอกว่าคนโสดมักสวย เอ เอส เอ็ม อาร์ ยังสวยงง Hashtag ไอศครีมคิทแคทพิงค์สตรอเบอรี่ชีสเค้กซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าสาวเบสน่าจะได้ฟัง แม่ๆและแฟนคลับที่อยากให้สาวเบสโสดไปก่อน ถึงขั้นบอกว่าคนโสดมักสวย ซึ่งสาวเบสสวยทุกตอนจริงๆ ยิ่งโสดก็ยิ่งสวย ยิ่งแซ่บออร่าพุ่ง ฉะนั้นโสดไปก่อนดีที่สุดค่ะ ค่อยมีแฟนตอนอายุ ยี่สิบห้า ตอนจบปริญญาโท ก็ไม่สายนะคะสาวเบส งานเยอะขนาดนี้อย่าลืมหาเวลาพักผ่อนด้วยล่ะ ทุกคนเป็นห่วงเสมอนะคะสาวเบสค่ะ ซึ่งงานนี้แฟนคลับที่ได้เห็นคลิปวิดีโอถึงกับคอมเมนต์ชื่นชมสาวเบสเพียบ อาทิจัดตามน้องเบสเลยค่ะน่ากินมาก งานเข้าปังๆเลยนะคะน้องเบส ปีนี้ขอให้สู้ๆเรื่องผู้ไว้ก่อน ฮ่าฮ่าฮ่าว้าว งานฉ่ำมากน้องเบส น้องสวยมาก ชอบทรงผมน้องลุคนี้สุด งานเข้ารัวๆ ไม่มีแฟนก็ยังมีงานและแฟนคลับมากมายนะคะ ขยันสุดๆเก่งมากๆ ต้องรีบไปซื้อกินแล้ว แต่งหน้าแบบนี้บ่อยๆนะคะ น่ารัก สวยมากๆ ขยันสวยรวยปัง และอีกมากมายนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณเบสรักวนีคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ